ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจนะครับเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ จะมีสี่สัญลักษณ์นะครับ ที่อยู่ในลายมือของเราเนี่ยแหละ ที่เขาบอกว่าสี่ สี่ลายมือนะครับที่ได้คู่ครองนะครับรวย มีฐานะนะครับ ส่วนมากทุกคนก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงนะครับมาดูกันเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของสัญลักษณ์แรกนะครับสัญลักษณ์ เส้นนี้นะครับเกิดอยู่ ตรงเส้นชีวิตเราเนี่ยแหละนะครับก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ ที่เป็น เป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับข้าวหลามตัดนะครับ อยู่ที่ลายมือเรานี่แหละนะครับ ก็จะเกิดบริเวณเส้นสิ้นสุดในส่วนของลายมือนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นแรกนะครับ ด้านล่างสุดนะครับของเส้นชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ล่างสุดนะครับของเส้นชีวิตหรือลายมือเรานี่แหละนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตนะครับก็จะอยู่ตรง ในส่วนของระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยนะครับที่ลากผ่านลงมาเดี๋ยววาด เส้นชีวิตนะครับให้ดูก่อน เส้นชีวิตนะครับดีหรือไม่ดีก็คือต้องถ้าดีก็คือจะ ลายมือจะไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับแล้วก็ ความชัดเจนเนี่ยก็จะชัด นะครับชัดก็คือ ไม่ได้เป็นลายมือที่ เบาๆนะครับก็คือลงลึกเนี่ยแหละชัดเลยนะครับ ถ้าเป็นลายมือในส่วนของเส้นชีวิตดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นชีวิตนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของลายมือเรานะครับแบบนี้นะครับซึ่งลักษณะเส้นนะครับ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ที่เป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับหรือสี่เหลี่ยมนะครับหรือ สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บริเวณนะครับล่างสุด ของเส้นชีวิตเดี๋ยวเขียนหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะงง นี่นะครับหมายเลขหนึ่งไปทีละขั้นตอนนะครับไปทีละหมายเลข นี่ก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับ การพยากรณ์เป็นแบบไหนมาฟังกันนะครับหนึ่งก็คือเขาบอกว่าจะมีอสังหาริมทรัพย์นะครับ บ้านหรือที่ดินนะครับลักษณะ ถ้าเรามองก็เป็นบ้านก็ได้นะครับ นะครับ รั้วรอบขอบชิดหรือที่ดินเนี่ยแหละเป็นแปลงนะครับอันนี้ก็คือลักษณะ ลายมือนะครับที่ มีโอกาสได้คู่ครองรวยนะครับมีฐานะนะครับอันนี้เส้นแรกนะครับเส้นที่สองนะครับมาดู เส้นเส้นนี้นะครับเกิดระหว่างในส่วนของเส้นสมองกับ เส้นใจนะครับเดี๋ยววาดเส้นสมองก่อน เส้นสมองเหมือนทุกคลิปนะครับยิ่งยาวยิ่งดีนะครับถ้ายาวก็ปฏิภาณไหวพริบนะครับไม่มีใครหลอกได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าสั้นก็คือมันสมองหรือความเฉลียวฉลาดท่านก็จะไม่ค่อย มีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะที่ เอาง่ายๆเรียนหนังสือเก่งนะครับ เป็นคนที่เก่งนี่แหละนะครับเรียนเก่งนะครับ แต่ว่าลักษณะนะครับที่จะมา วาดให้ดูเส้นที่สองก็คือเขาบอกว่าเป็นเส้นนะครับ เส้นสมองกับเส้นในส่วนของใจเนี่ย นะครับห่างกันนะครับ ก็คือไม่ติดกันเดี๋ยววาดเส้นใจนะครับเส้นใจอยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับ ลักษณะเส้นใจก็จะลากมานะครับ อันนี้ก็ วาดได้เห็นนะครับว่า ช่วงแบบไหนนะครับเส้นแบบไหนที่ ที่ดูแล้ว ชัดเจนนะครับอันนี้ก็จะห่างนะครับห่างกัน ลักษณะเส้นนะครับ ลักษณะเส้นเดี๋ยววาดลูกศรเนาะมันจะได้ไม่งง อันนี้ก็คือต้องห่างกันนะครับ วาดแบบลูกศรนี่แหละห่างกัน เดี๋ยวถ้าไม่ห่างก็จะงงนะครับอันนี้ก็คือหมายเลขสอง นี่นะครับเลขสองนะครับอันนี้ก็คือ เขาบอกว่าเส้นใจนะครับแล้วก็เส้นสมองห่างกันนะครับบุคคลนั้นนะครับก็จะมีความที่เป็นใจกว้างนะครับใจดี นะครับไม่ขี้เหนียวนะครับ ถ้าเป็นมือซ้ายนะครับเขาบอกว่าเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยแหละก็รักครอบครัว รักพ่อแม่ รักบุตรภรรยานะครับลักษณะนี้ที่ห่างกันนะครับ เส้นที่สองครับที่ได้คู่ครองรวยมีฐานะนะครับเส้นที่สามนะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับ เขาเรียกว่าเส้นมรดกนะครับ เส้นมรดก หรือเส้นมรดกตกทอดเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินหรือเงินสดนะครับเส้นลักษณะเส้นนี้นะครับก็จะขึ้น นะครับบริเวณ ลักษณะใกล้ๆกับ ใต้นะครับ เส้นใจนะครับ ลักษณะเส้นก็จะวิ่งนะครับโค้งๆนะครับเข้าไปหาในส่วนของ เนินเนินอาทิตย์นะครับลักษณะแบบนี้ นะครับมันก็จะมีอย่างนี้ บางทีก็มีหนึ่งเส้นบางทีก็มีสองเส้นเดี๋ยววาดให้ชัดๆสองเส้นนะครับ นี่นะครับเส้นลักษณะนี้อันนี้ก็คือหมายเลข สามนะครับ นี่นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเส้นมรดกนะครับ ตกทอดนะครับบ้านที่ดินหรือเงินสดนั่นเองนะครับลักษณะนี้ที่วิ่งขึ้นไป ส่วนเส้นที่สี่นะครับให้เรามองดูว่าลักษณะของเส้น ใจนะครับเส้นใจก็คือจุดกำเนิดก็คืออยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ย ลากยาวลงมาเลยนะครับ ทีนี้เส้นนี้ก็จะวิ่งขึ้นนั่นนี่นะครับเนินพฤหัส นะครับลักษณะวิ่งขึ้นเนินพฤหัสแบบนี้ นะครับ เส้นนี้เขาบอกว่าเป็นเส้นที่บุคคลนะครับ บุคคลที่รักครอบครัวนะครับเป็นบุคคลที่รักครอบครัวดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับอันนี้หมายเลขสี่ นะครับว่าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจะได้ไม่งง ทีนี้ก็จะมาสรุปกัน นี่นะครับ ก็จะมีสี่อย่างสี่แบบนี่แหละนะครับ สรุปนิดนึงนะครับ ลักษณะสี่ สี่อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่เนี่ย ก็คือเป็นสัญลักษณ์ นะครับ ลายมือ นะครับ จะได้คู่ครองที่รวยนะครับ มีฐานะนะครับ ลักษณะ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ก็จะเกี่ยวกับมีอสังหาริมทรัพย์นะครับ มีบ้านนะครับ มีที่ดิน ก็ดูลักษณะ นะครับ ที่ดินเป็นแปลงหรือเป็นที่บ้านก็ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ ในส่วนของเส้นสมอง กับเส้นใจต้องห่างกันนะครับ ลักษณะนี้ ถ้าห่างกัน การพยากรณ์ก็บอกว่า บุคคลนั้นนะครับ ก็จะมีความใจกว้างใจดีนะครับ ไม่ขี้เหนียวนะครับ ถ้าเป็นมือซ้ายแล้วก็ก็จะรักครอบครัวนะครับ รักพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ภรรยาแล้วก็ลูกนะครับ ก็จะมีความรัก ส่วนข้อที่สามก็จะเป็นเส้นนะครับ ที่วิ่งเข้าหานะครับ อยู่ใต้ เนินอาทิตย์นั่นเองนะครับ ลักษณะนี้ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้น มรดกนะครับ ที่เกี่ยวกับมรดกตกทอดนี่แหละนะครับ หรือมรดกที่ได้มาจากบิดามารดานะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับบ้านที่ดินนะครับ หรือเงินสดนะครับ ลักษณะเส้นนี้ ส่วนเส้นสุดท้ายนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้น ใจหรือเส้นจิตใจนะ อยู่ใต้นิ้วก้อยจุดกำเนิดเส้นนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆ แล้วก็มาขึ้นนะครับ ตรง เนินพฤหัสนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะเกี่ยวกับบุคคล นะครับ เป็นบุคคลที่รักครอบครัวนะครับ หรือคอยช่วยเหลือดูแลกันเกื้อกูลกันอยู่เสมอนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์เส้นดีๆนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลายมือนะครับ ที่ได้คู่ครองรวยแล้วก็มีฐานะ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ